ดาวพระศุกร์ในทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์การเงินการทองและความสุนทรีดาวพระศุกร์จะมีพลังงานของเพศหญิงที่บ่งบอกถึงความสวยงามศิลปะแรงดึงดูดการเข้าสังคมความเห็นอกเห็นใจการแต่งงานและความหรูหราความฟุ่มเฟือย ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ในช่วงระหว่างวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ซึ่งเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายในระหว่างวันที่สองถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะท่านใดที่ทราบลัคนาราศีเกิดว่าเป็นลัคนาราศีกรกฎก็สามารถรับชมได้เลยค่ะหากท่านใดไม่รู้ลัคนาไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะชาวกรกฎท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะให้คุณนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะได้เข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตานั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นจังหวะที่คุณคาดหวังในเรื่องของการเงินการทองได้ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีแบบนี้จะส่งผลดีค่ะทำให้ทิศทางการเงินหลังจากนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านก็มีเกณฑ์ได้ลาภผลได้เงินจากการทำงานได้เงินจากการทำธุรกิจได้เงินจากการค้าขายหรือการลงทุนในด้านต่างๆและถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดได้มีเกณฑ์เข้าไปพูดคุยไปเจรจาต่อรองเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเงินหรือคุณได้ไปพูดขอความช่วยเหลือเรื่องเงินทองกับผู้หลักผู้ใหญ่พูดขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวมันก็มีจังหวะและทิศทางในด้านดีเกิดขึ้นนะคะ ดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์นี้ถือว่ามาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่สมพลค่ะเนื่องจากดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์มีกำลังหกและกำลังยี่สิบเอ็ดรวมกันเป็นกำลังยี่สิบเจ็ดการที่ดวงดาวมาเจอกันและได้กำลังยี่สิบเจ็ดจะถือว่าเป็นกำลังของคู่สมพล ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในราศีสิงห์อยู่ในตำแหน่งเดินเสริฐค่ะดังนั้นจะอยู่ในราศีสิงห์แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงประมาณยี่สิบห้าวันเท่านั้น แต่ดาวพระศุกร์ก็จะส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างชัดเจนค่ะ โดยเฉพาะในแง่มุมของการเงินการทอง มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะคะ ในระยะนี้ค่อนข้างเหมาะค่ะสำหรับชาวกรกฎท่านใดที่จะหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมหรือหาช่องทางทำเงินใหม่ๆนะคะ มีโอกาสที่ชาวกรกฎจะได้เงินมาแบบคาดไม่ถึง มีกระแสการเงินเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ประกอบกันกับช่วงต้นเดือนที่ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ได้ทำการโคจรเป็นมหาจักรอยู่ที่ราศีเกิดของคุณด้วย แล้วก็โคจรร่วมกันกับดาวพระพุธด้วย ส่งผลดีในด้านการสื่อสาร การพูด การเจรจาดังนั้นงานเสริมอาชีพเสริมหรืองานหลักของคุณถ้าเกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจาการสื่อสาร การติดต่อประสานงาน การพบปะผู้คนและการเข้าสังคม สมัยมองว่างานลักษณะนี้จะทำเงินทำทองให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎได้มากขึ้นค่ะ และข่าวดีทางการเงินตรงนี้นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าตัวคุณจะได้รับเงินมาเพียงฝ่ายเดียวนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีกรกฎยังมีโอกาสที่จะต้องเสียเงินหรือใช้จ่ายเงินก้อนออกไปด้วย สมัยขออธิบายคำว่าการเงินดีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎได้ฟังกันสักหน่อยนะคะคำว่าการเงินดีเราจะตีออกเป็นสองแบบค่ะประการแรกคือการที่ได้เงินเข้ามาในกระเป๋าในบัญชีของคุณ ซึ่งประการแรกนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎก็คงจะไม่มีข้อกังขาไม่มีข้อสงสัยใดๆ สำหรับประการที่สองนั่นก็คือการเสียเงินค่ะ สำหรับข้อสองนี้ชาวกรกฎอาจจะสงสัยว่าแล้วมันเป็นข่าวดีในด้านการเงินอย่างไร สมัยก็ต้องขอบอกอย่างนี้ค่ะว่า ชาวกรกฎท่านใดที่จะต้องใช้เงินในการซื้อบ้านซื้อรถในการลงทุนในการต่อยอดธุรกิจ นั่นถือว่าคุณมีข่าวดีทางด้านการเงินเข้ามานะคะ คุณได้ซื้อบ้านซื้อรถคุณก็ได้หลักทรัพย์มาครอบครอง แม้ว่าจะต้องจ่ายเงินออกไปในจำนวนมาก หรือเป็นเงินเก็บเงินก้อนของคุณก็ตามค่ะแต่สำหรับคนที่ได้ซื้อบ้านซื้อรถนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมั่นใจในสถานะการเงินของตัวเองแล้วในระดับหนึ่งว่ามีความสามารถในการผ่อนชำระว่ามีความสามารถในการจ่ายว่าคุณจ่ายไหวจ่ายได้ถึงได้ซื้อมาเพราะฉะนั้นสมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านที่ซื้อหลักทรัพย์มาครอบครองในระยะนี้คุณมีความพึงพอใจกับรายรับรายได้ของคุณในระดับดีเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าการเงินดีมันไม่ได้หมายถึงว่าเงินจะต้องหลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าในบัญชีของคุณเพียงฝ่ายเดียวแต่มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่เจ้าชะตาจะต้องเสียเงินในการซื้อหลักทรัพย์หรือใช้เงินไปกับสิ่งที่คุณตั้งใจวางแผนไว้ด้วยเช่นกันค่ะบางคนใช้เงินในการแต่งงานนะคะเป็นสินสอดทองมั่นหรืออาจจะใช้เงินไปกับการลงทุนต่อยอดธุรกิจลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีทางการเงินแก่ตัวคุณนะคะ ชาวกรกฎหลายๆคนหลายๆท่านได้วางแผนชำระหนี้หรือปลดหนี้ในระยะนี้ด้วย แต่สำหรับบางคนนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภปาก ได้โชค ได้ลาภ ได้เงินฟลุกๆ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองอย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิป ดังนั้นอิทธิพลในเรื่องของการเงินจะมีความชัดเจนต่อชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างมากถ้าเราจะพิจารณาในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระแบบนี้ ชาวกรกฎท่านใดที่โสดอยู่ หรือแม้แต่คุณมีคู่อยู่แล้วก็ตาม ในช่วงนี้นะคะ จะเป็นความรักในเชิงของการอยากได้อยากมี ในเชิงของความเห็นแก่เงินเห็นแก่ทอง คำพูดของสมัยอาจจะผิดหรือว่าอาจจะดูรุนแรงไปบ้างนะคะ แต่พูดเพื่อให้คุณได้ตีความหมายไปในด้านเดียวกันนะคะ การที่คุณจะรักใครหรือคบกับใคร ในระยะนี้จิตใจของคุณจะมองว่าสถานะของเขาคนนั้นคู่ควรกับคุณหรือเปล่า ฐานะทางการเงินของคนที่คุณคุยด้วยเป็นอย่างไร ถ้าฐานะทางการเงินของเขาดูไม่ดีหรือดูอ่อนแอหรือดูต่ำต้อยกว่าคุณ คุณอาจจะมีความลังเลโลเลอาจจะไม่ได้สานสัมพันธ์กับเขาต่อก็ได้ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมองถึงวัตถุ จะมองถึงบุคลิกภายนอก จะมองถึงรูปร่างหน้าตา จะมองในแง่ของเปลือกคือทรัพย์สินและเงินทอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมาเป็นส่วนประกอบในด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ ถ้าหากสมัยใช้คำพูดที่รุนแรงหรือหนักจนเกินไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่สมัยก็ต้องขอบอกกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าการพยากรณ์สมัยก็ยึดจากที่ดวงดาวเป็นหลักและลักษณะของดวงดาวเป็นหลักนั่นเองค่ะบางคนนะคะมีคู่รักคนรักอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณ ถ้าเกิดว่าบุคคลที่สามหรือมือที่สามมีสถานะทางการเงินมีหน้าที่การงานพร้อมกับวัตถุภายนอกที่หล่อหลอมตัวเขาให้เขาเป็นคนที่ดูดีในระดับหนึ่ง คุณอาจจะมีความโลเลลังเลในคู่ของคุณในปัจจุบันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักความสัมพันธ์ยังต้องพิจารณาและต้องประคับประคองให้ดีสำหรับชาวกรกฎค่ะก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะว่าอย่าหลงระเริงกับวัตถุภายนอกมากจนเกินไป อยากจะให้คุณมองถึงจิตใจให้มากขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในมุมที่ดีก็มีอยู่มากเช่นกัน ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระ ท่านใดที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักคู่รัก ก็จะเป็นช่วงที่คุณและคู่ขยันขันแข็ง ขยันทำมาหากินค่ะ ช่วยกันเก็บหอมรอมริบ มีเป้าหมายทางการเงิน หรือได้คุยกันเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตมากยิ่งขึ้นด้วย เป็นจังหวะที่ชาวกรกฎและคู่รักคนรักของคุณนั้นจะได้มองอนาคตร่วมกันค่ะ สำหรับดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาแบบนี้มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะที่คุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์หรือเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวของคุณที่สูงมากขึ้นดังนั้นชาวกรกฎก็ต้องรู้จักวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะบางทีมีบริวารลูกน้องหรือคนอ่อนวัยกว่ามาสร้างปัญหาหรืออาจจะมีญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือจนทำให้คุณลำบากใจที่จะปฏิเสธก็เป็นไปได้ค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะสิ่งไหนที่ดีก็ขอให้น้อมรับเอาไว้สิ่งใดที่ต้องระมัดระวังก็ขอให้คุณใช้สติรอบคอบดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ